ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ท่านคณะกรรมการ คณะทำงาน และก็น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ อบรมคู่ขนานรอมฎอนนะคะ ก็ก่อนที่จะมีกิจกรรมอย่างอื่นนะคะตามกำหนดการเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เราก็จะมีการอัญเชิญ พระมหาก
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ก็ได้มีโอกาสนำเอาเยาวชนมาอบรมฝึกทักษะในการทำสื่อทำคลิปวิดีโอนำเสนอสู่สาธารณะ งานนี้ก็เป็นงานอันยิ่งใหญ่ครับที่พวกเราได้รับเกียรติจากรสตลาครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากให้เยาวชนนั้นได้ใช้โอกาสอันนี้ให้เกิดเป็นประโยชน์ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนการหนุนเสริมจากคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับผมครับโดยท่านยุทธยานะคณะกรรมการและทีมงานรองประธานและชมรมองค์กรต่างๆในการหนุนเสริมให้เกิด การทำโครงการครั้งนี้ครับผมซึ่งการอบรมครั้งนี้เราก็อยากให้เยาวชนนั้นมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะมีส่วนร่วมและผลักดันสังคมของเราในอนาคตซึ่งวันนี้เราเป็นอิฐก้อนแรกก็ว่าได้เป็นโครงการรุ่นที่หนึ่งในการฝึกอบรมเยาวชนครับผมครับก็อยากจะให้เยาวชนของเราได้พึงพอใจในจุดนี้ครับผมครับ
ในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ ยังมีกิจกรรมทำใหญ่ก็ไม่ได้นะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้ครับ แล้วก็โดยเฉพาะ มาประกวดกันอะไรกันเนี่ยหลายมัสยิดมันเกือบสามปี ไม่ได้เรียนฟัรดูอีนเลย นะครับ มัสยิดถูกปิดไปเกือบเกือบสามปีเพราะนั้นหลายมัสยิดคงไม่พร้อมที่จะส่ง แต่ก็มีเท่าไหร่ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ จริงๆแล้ว วันนี้ผมมาเปิดงานนี้ผมอยากจะทุกคนนะครับปฏิบัติศาสนกิจทำความดีอดทนกับสิ่งแวดล้อมที่มันยั่วยวนท่านทั้งหลายครับอัลลอฮ์จะตอบแทนทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอกาสอย่างนี้เนี่ยในสังคมของมุสลิมเราเรายังไม่ค่อย ได้เห็นกันมากเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราจะพูดถึงเรื่องของสื่อแล้วเนี่ย นะครับ กับการที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามเนี่ย นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง โควิดนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าการไลฟ์สด นะครับการเผยแผ่ศาสนาอิสลามนั้นนะครับอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับของ โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะครับทั้งหมดทุกทุกอย่างขึ้นไปอยู่ กับโซเชียลมีเดียหรือขึ้นอยู่กับบนสื่อ นะครับเกือบทุกสาขาอาชีพและเกือบทุกๆเรื่องราวที่ผ่านมา การปรับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมนะครับวันนี้โลกที่มันเป็นความจริงนะครับ ที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ย มันเริ่มที่จะเข้าไปสู่ในยุคของเมตาเวิร์ส ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของยุคของเสมือนจริงโลกเสมือนจริง นะครับแต่วันนี้เนี่ยในความเป็นมุสลิมของเราเนี่ย นะครับแนวคิดการสื่อสารเพื่อการเข้าใจอิสลามท่ามท่ามกลางความหลากหลายอย่างสร้างสรรค์บนความเข้าใจของศาสนาอิสลามเนี่ยการสื่อสารตรงนี้เราจะสื่อสารอย่างไรเพื่อที่จะให้คนนั้นเข้าใจอิสลาม นะท่ามกลางความหลากหลายที่เราอยู่บนโลกนี้เนี่ย
นะครับ อ่า ครูก็ขออนุญาตนำเสนอทบทวนให้เราอีกครั้งเนาะตอนเนี้ย แผนงานของเราก็คือรับสมัครน้องๆเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็ให้ความรู้เนาะให้การอบรมพวกเรานะครับหลังจากเนี้ยก็จะเป็นช่วงของการแข่งขันนะครับการประกวดนะครับก็เป็นเป็นอวอร์ดเนาะอ่าครับย้ำเนาะความยาว สามถึงห้า นาทีนี่ก็เยอะแล้วนะครับอ่า อย่าอย่าให้เยอะกว่านี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเขาเลื่อน
น้องเยาวชนทุกท่านที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจกันอย่างยิ่งยวดในการที่จะร่วมกันผลิตสื่อซึ่งพวกเรานั้นคือกลุ่มคนที่จะต้องเติบโต ไปในวันข้างหน้าจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการ ในการรักษาชุมชนสังคมของพวกเรามุสลิมให้เจริญก้าวหน้าในเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารคุณธรรมความดีต่างๆนั้นจะเป็นบทบาทอันยิ่งใหญ่ซึ่งจะเป็นบทบาทของนักดะวะห์นักเชิญชวนไปในตัวด้วยครับผมก็ขอบคุณอัลเลาะห์ตะอาลาและวันนี้ทักษะ วันสองวันที่ผ่านมานี้ก็สามารถทำให้เราจะเป็นนักศึกษาที่ดีได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ขอขอความเมตตาอัลเลาะห์ตะอาลาให้ผลงานของเราทุกๆคนนั้นได้เป็นประโยชน์ต่ออิสลามและเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยทั่วหน้าครับผมครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
أنت المغني.